Yamaha TZR ก้าวไกลกว่าด้วยเครื่องยนต์ YPVS เร่งบิดติดมือ Yamaha TZR
สวัสดีครับ อยู่กับ Dusit นะครับ รถมือสองนะครับ คันนี้เป็น Yamaha TZR นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินนะครับ สายที่เขานิยมเล่นกันนะครับ เพราะว่าเสียงเขาจะเพราะนะครับ สภาพนะครับ รถคันนี้เจ้าของเขาจอดนานนะครับ อันนี้สตาร์ทติดด้วยนะ ผม แล้วก็ระบบไฟยังทำงานครบอยู่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานหมดเลย เสียดายนะครับ เจ้าของเขาตัดตรงนี้นะครับ ตอนนั้นเขาก็แบบน่าจะเอาไว้เข้าป่านะครับ นี่นะครับ ระบบ YPVS นะครับ Yamaha Power Valve System นะครับ เป็นสีออก สีอะไรอะทุกคน สีเทาดำเนาะ ชุดสีผมว่ายังสวยอยู่นะ เอกลักษณ์ความเดิมยังอยู่ครบนะครับ เสียดายมาก เจ้าของเขาก็ถือว่า ดูแลดีอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยเข้าไปจอดหน้าฝนน่าจะสาดแล้วก็ถังก็ผุ แต่ด้านในดูนะครับ ก็ยังใสอยู่นะ มีสนิมบ้างเล็กน้อยนะครับ เจ้าตัวเรือนไมล์นะครับ อยู่ครบสวย เข็มยังสวยอยู่เลยอะดูดิทุกคน นี่ นะครับ คลัตช์ยังใช้ได้นะครับ มีกุญแจดอกเดียวนะกุญแจดอกเดียว ก็คือแท้ติดรถเลยนะครับ เนี่ยถอดไม่ออก ก็คันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ รอลูกค้าเขา นัดอีกทีหนึ่ง นี่กับเบาะ ลาย อะไรอะ ลายหนังจระเข้ คือเดี๋ยวผมจะเอา VI คันหนึ่งมา ให้ชมนะครับ คือ ระบบบล็อกเครื่องอะเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่าคันนั้นอะผมได้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ รหัส 3RR รหัสเครื่อง CMG ใช้พวกก้านสูบ ด้านในอ่ะเหมือนคล้ายๆเจ้าตัว TZ เลย คือเขาเป็นต้นกำเนิดของ TZ นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองรถบ้านๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ